อ้าวใช่ไหมง่ายขึ้นไหมคะ ง่ายขึ้นไหมกลัวน้อยลงไหม แล้วเวลาเราพาเดินญาติอย่าไปอยู่ข้างหลังนะญาติจะต้องเดินมาอยู่ข้างๆแบบเรา นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งยกไม้ยกขามาก่อน ใช่ ได้นะ
ยกไม้ดิ ไม่ถึงขาแล้วไม่ต้องยกไม้
จริงๆถ้าให้สบายหน่อยก็จะเป็นไม้สามขาแต่อันนี้เห็นว่ามือเริ่มกำได้บ้างก็เหมือนรู้สึกอย่าพึ่งค่ะ เราต้องดูว่ามือเรากำไม้ไว้ด้วยเออ ถูกต้องจ้ะใช่แล้ว